อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม damage เอ็ม เอ ที เค ห้าหมื่นห้า cri rate หนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ cri damage หนึ่งร้อยสิบสามเซนโอ้โห ไปไหนนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นของที่ผมจะใช้ให้ลักนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมโทนี่โซโล่เกมมิ่งวันนี้อยู่กับทีม SR ตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับ ก็มาเล่น PVP นะครับ มันมีกิจกรรม อ่าย้อนกลับมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เล่นยังไงก็ไม่เคยแพ้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อัตราชนะผม เก้าสิบสาม นะครับ แพ้แทบจะน้อยมากเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าทีมผมใช้เป็นอะไร ก็จะมีตัวเร่งเกจนะครับ เหมือนเป็นทีมรถแห่ รถแห่ให้ลักกับยูโน่นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ลักเราต้องของถึงๆหน่อย อ่า ลักผมจะใช้เป็น เอ็ม เอ ที เค นะครับ เมล็ดพรสวรรค์ยังไม่ได้ปลดเลยสักช่องนะครับผมครับ ขนาดยังไม่ได้ปลดยังแรงขนาดนี้อ่ะ งั้นถ้าเราปลดดูนะครับ อ่า มันมีหลายเกมมากที่ผมเล่นแล้ว แต่ยังไม่ได้ปลดยังแสดงศักยภาพมาขนาดนี้นะครับ อ่ะ ลองปลดสักช่องหนึ่งนะครับ จะเห็นผมแรงกว่านี้อีก อ่า เดี๋ยวมาดูเซตอุปกรณ์นะครับ เซตอุปกรณ์ผมใช้เป็นอันนี้นะครับ ก็เป็นเซตเดียวกับของโนเอลแสงของผมนะครับ คือผมเปลี่ยนของโนเอลแสงเนี่ยมาสร้อยคอก็ใส่มั่วไปนะครับ เพราะว่ามันใช้ของโนเอลแสงไม่ได้ มันจะล็อกใส่แค่ เอส อาร์ เอส อาร์ นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมใช้ของของโนเอลเนี่ย โนเอลแสงตัวนี้นะครับ อ่า รุ่นพี่ฟินเรานะครับ ตอนนี้ผมถอดของออกไปให้ตัวอื่นอยู่นะครับ นะครับ ถ้าอยากให้มันดีก็เอากลับคืนมาก่อนนะครับ อ่า ผมใช้ให้วิลเลียมมันเจนนะครับ ก็แทบถ้าใส่ไปก็ <laughs> ก็แทบจะเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ พวก support พวกนี้เรากะเอามาเร่งความเร็วให้ ตัวละครลักกับยูโน่อยู่แล้วนะครับ อ่า งั้น ผมขอเพิ่มอุปกรณ์สัก นิดหน่อยนะครับ คือ อ่า อุปกรณ์หลักของตัวพวกนี้เราก็กะจะให้มันเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ อ่า สวมใส่ อ่า เดี๋ยว อ่า ถ้าให้ดีก็เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วให้ ให้ตัวพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้พวกเกาะพวกอะไรไปทั้งหมดหมดเลยก็ได้นะครับ อืม เอาเกรด แอล อาร์ แล้วกัน อ่า ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ก็ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ พวกนี้แค่มันเน้นเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ โอเค ยูโน่ผม อันนี้เป็นของอุปกรณ์ยูโน่ผมนะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าเทียบเมื่อกับลักนะครับ แต่ว่าก็แรงพอควรอยู่นะครับ ไม่เน้นถึกนะครับ จะเน้นเป็นอัตราคีความเสียหายคี เอ็ม ที เค ส่วนใหญ่นะครับ อ่า นี่ของลักนะครับ cri rate เก้าสิบสาม cri dam แปดสิบเจ็ด เมื่อผมใช้ให้โนเอลแสงนะครับ มันจะ damage พุ่งไปประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ cri rate หนึ่งร้อย cri dam หนึ่งร้อย นะครับ อ่า มา อ่าเขาเปิดก่อนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แทบไม่ไม่แพ้พวกที่เปิดก่อนผมอยู่แล้วนะครับ ปล่อยเขาเปิดมาเลยนะครับ อ่าใส่ damage มาตุ้ม ตดยังแรงกว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> ขนาดผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์ให้สองตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ขนาดไหน อ่าทีนี้ตาเราคืนนะครับท่านผู้ชม ก็เล่นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ชนะนะครับ อ่ากด skill สองนะครับ ถ้ามันไม่ได้ไปแล้วเราควรกด skill สองนะเพราะมันเพิ่มพลังโจมตีห้าสิบห้านะครับ อ่ามาดูความแรงนะครับ ตุ้ม หายหมดเลยนะครับ อ่ากด ulti ไปนะครับ เห็นไหมครับ ทีมประมาณนี้ท่านผู้ชมเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ มาโต้กลับมาอุ้มโอ้โหไม่เข้าเลยนะครับ โอเค เล่นสักอ่า มันจบเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมา test damage ให้ดูเห็นไหมครับ แต้มมาห้าร้อยกว่า เล่นมาแทบไม่แพ้นะครับ โอเคเห็นไหมครับ ขึ้น rank ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า สู้พวกแสนเก้าสิบเจ็ดพวกนี้น่าจะดีกว่า เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ผมก็ทำโปรเจกต์จบด้วยนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปต่อเนื่องนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รอคอยคลิปผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รอติดตามผลงานนะครับ ก็ช่วงนี้ผมทำโปรเจกต์จบนะครับ มันเป็นรายงานนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว อ่า ถ้าเราได้ไปก่อนกด skill สองนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ เมื่อผมทำเสร็จแล้วผมค่อยมาลงคลิป อ่า ทีๆแบบนี้นะครับ แล้วค่อยจะลงคลิปนะครับ ช่วงนี้แค่ไม่มีเวลาแค่นั้นเองนะ ตุ้ม โอ้โห อย่างแรงครับ กด ulti ไปเลยครับ กดประสานก็ได้ ดูโน่กด skill หนึ่งมันจะตีหมู่นะครับ นี่ โอ้โห ถือว่า เอสตาเขาก็ถึกพอพอควรนะครับ แต่ ก็แค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรต่อแล้วนี่ ลักโจมตีไปก็จบแล้วนะครับ อ้าว ตุ้มเรียบร้อยครับ ลักนี่แรงที่สุดใน เอส เอส อาร์ แล้วมั้งเอ้ยใน S ในตัว เอส อาร์ แล้วมั้ง นะครับ damage เวอร์มั้ง เออวัง damage เวอร์มาก นะ ก็ เราจะมีโอกาสเสียก็ต่อเมื่อเขาเปิดก่อนเราเองนะครับ เขาก็เล่นลักเหมือนกัน มันแรงมาก แรงโอเวอร์เกินไป ผมแนะนำให้เปลี่ยนเอาอาวุธของตัวที่เราเร็วที่สุดในเกมไปใส่ก่อนนะครับ ของวิลเลียมมาใส่ก่อน โอเค เริ่มเลยนะครับ แค่ใส่อุปกรณ์เซตนั้นผมก็แทบจะเร็วกว่าพวกเขาเห็นไหมผมเร็วกว่าพวกเขาแล้วนะครับ กด ulti ทีนี้ต้องได้กด ulti นะครับ เพราะมันเร็ว มันก็กะจะ last ulti เหมือนกันนั่นแหละ ulti ไปเลยสองอันทุบเห็นไหมครับ เราเด้งมาก่อนเลยนะครับ อ่า อ่า เงื่อนไขการตีลักวิธีที่จะแนะนำนะครับ คือเราต้องไปเน้นพวกที่เห็นไหมครับ มันเกรดแบบนี้เหมือนแบบเราชนะทาง แต่ถ้าจะไปตีกู๊ดโอกาสติด critical ให้มันหมดตี้ยากนะครับ ยิ่งถ้าเป็น bad แล้วอย่าไปตีเลยนะครับ ต้องเล็งพวกที่อ่า พวกที่มีเกรดนี่นะครับ พวกที่เราชนะทางนะครับ ถ้าตีพวกนี้แล้วก็มันจะติด คีเกือบหมดทุกตัวเลยนะครับอยู่ในนี้ อ่า ไม่เชื่อลองดูนะครับ ตู้เห็นไหมครับคีหมดทุกอันเลยนะครับ ถ้าเราเล็งตัวที่เราชนะทางนะครับ มันจะ อ่า เหมือนเป็นโดมิโนนะครับ ให้พวก อ่า พวกฝั่งนั้นนะครับ พวกคนรอบข้าง อ่า ประมาณนี้มั้ง
よし、合コンだ。
อ่า เห็นไหมครับ ไม่เคยแพ้เลยนะครับ โอ้โห เวอร์เกินนะครับ ลัก damage สองแสนห้า อย่างว่าเลยเราทำของให้โนเอลมันก็สุดยอดขนาดนี้ไง มันเลยแรงนะครับ สำหรับผมคิดว่านะครับ ทีมที่ผมเล่นกำลังเล่นอยู่นี่นะครับ มันก็น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นตามจัดตามได้นะครับ ผมก็แนะนำไปได้แค่นี้นะครับ ก็มาดูกันเล่น PVP ในโหมด เอส อาร์ บ้างนะครับ เอส อาร์ ตัว เอส อาร์ เท่านั้นนะครับ ตัว เอส อาร์ คืออ่านะมันมีตัวที่เราชนะทางแล้วก็ตีไปนะมันจะติด critical หมดทุกตัวเลยนะครับ วิธีการเล่นลัด ตู้มเห็นไหมครับ ติดคีย์หมดทุกตัวเห็นไหมครับ โอ้โห เวอร์วังอลังการชิดจริง ตู้ม โอ้ยังไม่ตายเฉย มา แรงนะ ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ครึ่งหลอดนะ แต่ก็งั้นๆนะครับ เมื่อเจอกับเทพทูอย่างผม ว้าว ไม่ประมาทนะครับ ตุ้มเห็นไหมครับ หมัดที่รอเลยท่านผู้ชม ชนะโคตรง่ายเลยไหมครับ อ่า คนอื่นจะเกลียดก็เกลียดผมไปก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมมาแนะนำของดีๆให้ท่านผู้ชมไปใช้งานตามนะครับ มันก็ใกล้จะหมดวันแล้วผมก็เลยออกมาอัดคลิป การจัดทีมพวกนี้นะครับ ไว้รอบหน้าก็ได้ท่านผู้ชม ไว้รอบหน้าท่านผู้ชมก็เอาไปเล่นตามได้นะครับ ไม่จำเป็นแค่ต้องเป็นรอบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ ก็มาดูกันนะครับ ก็เราเป็นฝ่ายนำอยู่แล้วนะครับ เราก็ กด skill สองได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ulti ก็ได้ ไงเราก็นำอยู่แล้วนะครับ buff เอ็ม ที เค buff โอ้ย
前に出なさい。
เอ้า อยู่ตรงนี้เราได้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าทำไมเขาได้ออก skill ก่อน แต่ไม่เป็นไรนะครับ มาดูกันนะครับ กดไซเอต้าเขาได้นะครับ มันจะติดคีมทุกตัวนะครับ เพราะว่าเราชนะทาง ตูมนะครับ ป้อมป้อม เจ็บไม่ล่า เจ็บไม่ล่า ถือว่าเขาก็ทำของถึงพอควรเลยนะครับ ตีไม่ตายเฉยนะครับ ปาดมาตุ้มตัวขาดไม่ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะครับ เบาเหมือนตดเลยนะท่านผู้ชม อ่า ดูกันนะครับ ลักแรงแค่ไหน โอ้โห มันติดพิษนะครับนี่ ติดพิษสายฟ้านะครับ โอ้ ลูกนี้เอายูโน่ลดพลังป้องกันก่อนนะครับ skill เห็นไหมครับ หลังจากลดพลังป้องกันแล้วจัดการง่ายมากนะครับ แต่ว่าทีมทีมที่เขาเล่นนี่ก็ถึกพอตัวเองนะครับ วานิซ่ายืนโคตรนานเลยนะครับ กด skill สามไปก็ได้นะครับ แค่อยากออกแอนิเมชันนะ โอ้โหเรื่องว่ะท่านผู้ชม ถึกกว่าวานิซ่าตัวนี้ ตายแล้วนะครับ เจ้าได้ตายว่าโอ้ไม่ว่าโง่ชินเบเลย <laughs> นอนี่ โอเค เก็บไปแล้วนะครับ แอตตามันแบก ก็ถือว่าหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขออภัยนะครับ อ่า นี่แลกได้สองอันเลยนะครับ สองชิ้นเลย ก็ แลกไปนะครับ ก็ถือว่ามันแจกเยอะอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราได้มา สองร้อยห้าสิบ แต้มตรงนี้นะครับ ก็มาแลกของที่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน อันนี้นะครับจำเป็นที่สุด อัพได้ของฟรีนะครับ สำหรับสายฟรีก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ ก็สายเติมก็อาจจะมองว่าตรงนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ สายฟรีของแบบเราๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเครื่อง อัปเกรดเครื่องประดับฟรีนะครับ มีทองให้ใช้นะครับ มีล็อบเตอร์ แล้วแต่ความคุ้มค่าแล้วแต่คนคิดนะครับ ผมคิดว่ามันก็ดีเลยแนะนำทีมดีๆมาจัดนะครับ เพราะว่าเออลงดันพวกนี้มันก็สนุกไป เพราะว่าสนุกไปมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมของเกมนี้นี่แหละ อ่า เป็นไงบ้าง คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว อ่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ไว้ใกล้จะหมด ผมก็น่าจะอยู่อันดับประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน แต้ม เพราะแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้แค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับ แพ้ตาที่เหมือนกับผมเป๊ะเลย แต่มันเร็วกว่านะครับ ทีมที่ผมเล่นแบบ ผมเล่นเป๊ะๆเลยนะครับ แต่มันเร็วกว่าผมไง ถึงผมจะทำของมาสุดแค่ขนาดขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามันได้ออกก่อน อีกอย่างผมทำให้ลักนี่ก็คือสาย เอ็ม เอ ที เค เพียวๆนะครับ เพราะว่าเป็นของอ่า โนเอลแสงของผมนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ถือว่าคลิปหมดแล้วนะ แต่ผมจะให้ดูก่อนนะครับ
みんなと一緒なら。
ああ、魔法ってこんなにも自由なものだったのね。のね。